ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้า ตอนที่ห้าร้อยแปดสิบสามเสียงกัปปนาตดังขึ้นอย่างต่อเนื่องฟู่ทูเฉียนก็ยืนอยู่บนนั้นพร้อมมือไพล่หลัง กงล้อสีดำขาวยังคงหมุนอยู่ทำให้รังสีหลิงแตกออกเป็นเสียง เขากำลังจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ค่ายกล ไม่ว่าตัวมู่เฉินนั้นจะควบคุมค่ายกลอย่างไรก็ไม่สามารถขัดขวางฟู่ทูเฉียนได้ ผู้ชมเองก็รู้สึกเสียดายพลังอำนาจของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิง ไม่สามารถจินตนาการได้ ก่อนหน้ามู่เฉินยืมพลังจากค่ายกลในการเอาชนะผู้อาวุโสสิบกว่าคนในเผ่าฟู่ถูแต่ตอนนี้เขาถูกฟู่ทูเฉียนบีบให้อยู่ในจุดที่ต้องซ่อนตัวในค่ายกลเท่านั้น เมื่อหลิงสี่หลงเสี่ยงฉิงซวงเห็นภาพใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่ตัวเองสามารถช่วยได้ในสถานการณ์ตอนนี้คงได้แต่ภาวนาให้มู่เฉินยืนหยัดต่อไปได้ ทำยังไงกันดีชิงเฉียนเริ่มเป็นห่วงเลยหันไปถามชิงเทียน ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้มู่เฉินต้องแพ้แน่ชิงเทียนก็ยิ้ม ผู้อาวุโสใหญ่โกรธมากไม่มีอะไรที่เราช่วยได้แต่เจ้าไม่ต้องกังวลมากไป ต่อให้จับมู่เฉินได้ผู้อาวุโสใหญ่ก็ไม่กล้าทำโทษเขาโหดเหี้ยมเกินไป ชิงเฉียนเลยบอกว่าต่อให้ไม่ลงโทษโหดเหี้ยมแต่ถ้ามู่เฉินถูกคุมขังจะไม่เป็นการขัดขวางพัฒนาการของเขาหรือด้วยพรสวรรค์ของมู่เฉินบวกกับเส้นหลิงขั้นเซิงเก้าชีพจรตอนนี้เป็นเวลาที่เขาควรจะพุ่งไปยังจุดสูงสุดถ้าเขาถูกขังแล้วก็ จะสูญเสียปีที่ดีสุดไป แม้เขาจะมีโอกาสในอนาคตก็ต้องใช้เวลามากกว่าเดิมและต้องจ่ายราคามากกว่าเดิมชิงเทียนก็ยิ้มถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเราจะหาวิธีแอบปล่อยเขาออกมาแม้จะต้องโดนลงโทษจากผู้อาวุโสใหญ่ก็ตาม ชิงเฉียนก็ได้แต่ถอนหายใจนั่นเป็นสิ่งเดียวที่พวกนางทำได้บนภูเขาที่นั่งของเผ่ามั่วเหอ มั่วเหอโยก็ยิ้มการเดินทางมายังเผ่าฟู่ถูครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวจริงๆได้เห็นการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ จอมยุทธคนอื่นเองก็เห็นด้วยในฐานะที่เป็นคนเผ่ามั่วเหอการเห็นเผ่าฟู่ถูตกต่ำและมู่เฉินสามารถพลิกคว่ำพลิกหงายทั้งเผ่าได้เป็นผลประโยชน์ต่อพวกเขาอย่างมากแต่มู่เฉินไร้เดียงสาเกินไปจริงๆแม้ข้าจะไม่รู้ว่าเขาสามารถควบคุมค่ายกลพิทักษ์ของเผ่าฟู่ถูได้อย่างไร แต่เขาก็สามารถควบคุมพลังได้เพียง สามถึงสี่ ส่วนเขาไร้เดียงสาเกินไปแล้วที่คิดว่าตัวเองจะสามารถเผชิญหน้ากับฟู่ทูเฉียนได้ด้วยสิ่งนั้น เขายังเยาะเย้ยต่อว่ายังไงก็ตามเป็นการดีสุดที่มู่เฉินถูกจับไว้เพื่อที่ข้าจะได้ไม่ต้องจัดการกับมันในงานชุมนุมนิรันดร์เห็นชัดว่าพวกเขารู้สึกว่ามู่เฉินคือตัวหายนะฟู่ถูเฉียนก็เคลื่อนตัวไปยังค่ายกลสายตามองมู่เฉินนั้น ไอเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมยังคิดจะต่อต้านในเวลานี้อีกหรือ ยามนี้มู่เฉินลืมตาขึ้นมองฟู่ถูเฉียนทว่าก็ไม่ได้พูดแต่มือทั้งสองประสานด้วยกัน ค่ายกลก็เริ่มหมุนท่ามกลางเสียงนั้นภูเขาขนาดมหึมาก็ถูกสร้างขึ้นและกดใส่ฟู่ทูเฉียนพร้อมกับเงาขนาดยักษ์เมื่อฟู่ทูเฉียนเห็นสิ่งนี้เขาก็ขมวดคิ้วด้วยความโกรธมือทั้งสองประสานเข้าด้วยกันกงล้อขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นเมื่อกงล้อสีดำหมุนพลังทำลายล้างก็ทำลายมิตินี้ กงล้อปะทะกับภูเขา พลังเบ่งบานออกไปภูเขาที่เคยสามารถปราบปรามเฉียนกวางและมั่วทงได้นั้นกลับพังทลายลง ในช่วงเวลาสิบวรมหายใจ กงล้อสีดำขาวก็ทะยานสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ภูเขาก็ลดทอนลงกลายเป็นฝุ่นราวกับสายฝนที่โปรยปลายตัวมู่เฉินก็มองภาพนั้น จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนคันเซิงช่างน่ากลัวอย่างแท้จริง แม้เขาจะผลักดันตัวเองไปถึงขีดสุดก็ยังไม่สามารถเอาชนะฟู่ทูเฉียนได้ ขณะที่กงล้อสีดำขาวนั้นเข้าใกล้ค่ายกล ก็ระเบิด ก่อนลากเป็นมือขนาดยักษ์แล้วคว้าค่ายกลไว้ เมื่อมือนั้นตบไปยังค่ายกล พลังที่น่ากลัวก็ถูกปลดปล่อย มือค่อยๆคว้านเข้าไปในค่ายกลทำท่าทางจะคว้ามู่เฉินออกมา เห็นชัดว่าฟู่ทูเฉียนพยายามจะดึงมู่เฉินออกมาให้ได้เพื่อจับกุมอีกฝ่ายหนึ่งไอ้หนูเจ้าช่างยโสไม่รู้จักเคารพผู้อาวุโสในเมื่อชิงเหยียนจิงไม่ได้สั่งสอนข้าจะสอนให้เป็นการส่วนตัวและบอกให้เจ้ารู้ ความหมายของลำดับชั้นผู้อาวุโสฟูทูเฉียนคำรามออกมา หลายคนเองก็เสียดายดูเหมือนมู่เฉินจะเสร็จแน่แล้ว อาเตี้ยวด่วนเลยเรียกท่านพ่อมา เมื่อหลินจิ้งเห็นภาพนี้ นางเองเขย่าแขนของหลินเตี้ยวเซียวเซียวก็มองเหยาเฉินด้วยอาการวิตกกังวล หลินเตี้ยวกับเหยาเฉินนั้นคิดก่อนและพยักหน้าเตรียมที่จะเรียกเซียวเหยียนกับหลินตงมาที่นี่ แต่เมื่อพวกเขากำลังจะขยับพวกเขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างการกระทำพวกเขาจึงหยุดไป ขณะมองมู่เฉินด้วยความสงสัย มิติก็ฉีกออกร่างหนึ่งก็เดินออกมา ในเวลาเดียวกันเสียงเกี้ยวกาดของสตรีก็ดังขึ้น ฟู่ถูเฉียนเจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนลูกชายของข้าชิงเหยียนจิงเมื่อเสียงสตรีผู้นี้ดังค่ายกลก็กระจายออกมาเหนือร่างมู่เฉินราวกับท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก่อตัวเป็นโลกลึกลับมือที่ทะยานเข้าไปก็ถูกดูดเข้าไปในค่ายกลความผันผวนถูกปลดปล่อย จากนั้นมือขนาดใหญ่และค่ายกลก็สลายหายไป การเผชิญหน้าที่น่ากลัวนั้นท้ายใบหน้าของผู้ชมซีดเผือกพวกเขานึกไม่ถึงว่าการโจมตีของฟู่ทูเฉียนจะถูกจัดการได้อย่างง่ายดายแบบนี้ สายตาตกตะลึงทั้งหมดมองไปยังด้านหลังมู่เฉินพวกเขาเห็นผู้หญิงชุดขาวเดินออกมาพร้อมสีหน้าเย็นชา นอกจากนี้ยังมองเห็นสัญลักษณ์หลินยิ่งบินไปบินมา สัญลักษณ์นั้นรวมกลายเป็นค่ายกล สวรรค์นั่นคือหลิงเจิ้นต้าจงซื่อยิ่งกว่านั้นสัญลักษณ์หลินยิ่งได้ก่อตัวเป็นโลกเอกลักษณ์นั่นคือหลินเจิ้นต้าทรงซื่อขั้นเซิงหลิงเจิ้นต้าทรงซื่อขั้นเซิงนี่น่ากลัวเกินไปแล้วเมื่อกี้นางพูดอะไรนะมู่เฉินเป็นลูกชายของนางถ้าอย่างนั้นนางก็คือมารดาของมู่เฉินสินะ ขณะทุกคนตกตะลึงสมาชิกเผ่าผู้ถูตกใจมาเห็นร่างคนผู้นี้คนอื่นอาจไม่รู้จักตัวตนนางแต่พวกเขารู้จักดี นั่นเป็นเพราะ ผู้หญิงคนนี้เป็นมารดาแท้ๆของมู่เฉินชิงเหยียนจิ้งหลินเตี้ยกับเหยาเฉินก็ตกใจ ไม่คิดเลยว่ามารดามู่เฉินจะเป็นหลิงเจิ้นต้าจงซื่อขั้นเซิงในมหาพันภพจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงมีจำนวนน้อยแต่คนที่สามารถประสบความสำเร็จในด้านค่ายกลจนถึงระดับหลิงเจิ้นต้าจงซื่อขั้นเซิงมีน้อยยิ่งกว่าน้อย ฮ่าฮ่าในเมื่อบารดามู่เฉินมาแล้วก็ไม่จำเป็นที่พวกเราต้องเข้าไปแทรกอีกต่อไป ทั้งสองคนมองหน้ากันขณะทุกคนตกใจมู่เฉินได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังร่างกายก็สั่นและค่อยๆหันกลับไปมองสายตาของสตรีมองเขาพร้อมสัญลักษณ์หลินยิ่งแสดงให้เห็นถึงแรงกดดันที่น่ากลัว ท่านแม่ ย้อนกลับไปตอนที่อยู่สำนักศึกษาเป่ยชางเขาเคยพบมารดามาแล้วแต่ก็เป็นเพียงร่างดวงจิต แต่ตอนนี้เขาได้เจอตัวจริงของนางเขาปรารถนามาตลอดกับภาพที่เห็นวันนี้ตั้งแต่เดินทางออกจากมณฑลเป่ยหลิงผ่านความทุกข์ยากนานับประการตอนนี้เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มอีกต่อไปแต่ในสุดวันที่รอคอยก็มาถึง ผู้หญิงเบื้องหน้าดูไม่คุ้นเคยแต่เมื่อเขาเห็นนางก็สัมผัสได้ถึงสายเลือดที่คุ้นชินกัน นั่นเป็นเพราะตอนที่ชิงเหยียนจิ้งจากเข้าไปเขายังเป็นเด็กน้อยแต่ตลอดเส้นทางที่เขาก้าวเดินสัมผัสได้ว่านางทำเพื่อเขาตลอด เพื่อปกป้องเขานางยอมกลับมาที่เผ่าฟู่ถูต้องทนทุกข์ทรมานกับความโดดเดี่ยวเพื่อเขาจะได้เติบโตขึ้น เพื่อปกป้องเขา นางต้องเจ็บปวดจากการแยกร่างเนื้อและฝังเส้นหลิงขั้นเซิงแปดที่ประจรในร่างเขา นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่ตัวเขายังอดร้องไห้ไม่ได้ เมื่อมองไปยังดวงตาที่แดงนั้นชิงเหยียนจิ้งก็รู้สึกปวดใจมาก ความเย็นชาก่อนหน้าก็หายไป นางเดินไปจับใบหน้าของบุตรชาย เฉินเอ๋อเจ้าโตขึ้นมากเสียงของนางมีความอ่อนโยนย้อนกลับไปตอนที่นางจากมู่เฉินมาอีกฝ่ายยังเป็นทารกนางรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเติบโตมาเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลา รูปลักษณ์ของเขาคล้ายกับบิดาแต่ช่วงระหว่างคิ้วคล้ายกับนางมาก สายสัมพันธ์แม่ลูกทำให้ชินเหยียนจิ้งไม่สามารถละสายตาจากอีกฝ่ายได้ พอสัมผัสได้ถึงใบหน้านั้น กระทั่งมู่เฉินเองก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ ท่านแม่ในสุดก็พบท่านแล้ว สำหรับวันนี้เขาใช้ความพยายามอย่างมากในการเดินทาง เมื่อได้ยินคำพูดนั้น ชิงเหยียนจิ้งเองก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด นางรู้เดียวลูกชายต้องเจอกับความยากลำบากเพียงใด เพื่อมายังเผ่าฟู่ถู บางทีถ้าเกิดความผิดพลาด พวกนางสองแม่ลูกคงแยกจากกันชั่วนิรันดร์ นางเหมือนจะสามารถเห็นภาพเด็กหนุ่มอ่อนโยน ออกจากมณฑลไปหลิง เพื่อท่องยุทธภพและเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ผ่านความยากลำบาก แค่คิดถึงสิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้ชินเหยียนจิ้งปวดใจ ราวกับว่าหัวใจถูกกรีด ทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของแม่เอง ดวงตาชินเหยียนจิ้งก็คลอด้วยน้ำตา ขณะมือนั้นยกขึ้นเช็ดน้ำตา ท่าทางระทมทุกข์ไม่มีสัญลักษณ์ของหลิงเจิ้นต้าจงซื่อคันเซิง นางเป็นเพียงมารดาที่สงสารลูกชายจับใจ มู่เฉินจับมือชิงเหยียนจิ้ง ไม่เลย ข้าสัญญากับท่านพ่อว่าจะพาท่านแม่กลับบ้านแล้ว เพื่อพวกเราจะได้กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ชินเหยียนจิ้งเองพยักหน้า จากนั้นก็ลูบหัวมู่เฉิน แต่ก่อนหน้านั้น ข้าจะเอาความทุกข์ทั้งหมดที่เจ้าเคยรู้สึก ให้กับพวกมันได้รู้ซึ้งวันนี้ เมื่อตัวชิงเหยียนจิ้งพูดจบ สายตามองฟู่ทูเฉียน ผู้อาวุโสใหญ่ช่างน่าประทับใจจริงๆ แม้กระทั่งลูกหลาน เจ้ายังกล้ารังแก ฟู่ทูเฉียนก็พูดว่าลูกหลานหรือ เผ่าฟู่ทูของข้าไม่มีลูกหลานยิ่งพยองแบบนี้ ถ้าข้าไม่ออกโรงเองวันนี้ ข้ากลัวว่าลูกชายของเจ้าจะพลิกทั้งเผ่าจนไม่เหลือซากไปแล้ว ทว่าชิงเหยียนจิ้งนั้นกลับพูดใส่ว่า คิดว่าข้าไม่รู้ว่าพวกท่านเป็นคนยังไง ที่เฉินเอ๋อทำแบบนี้ เพราะถูกบีบบังคับจากพวกเจ้าทั้งนั้น พอได้ยินแบบนั้นเนี่ย ผู้อาวุโสใหญ่ก็โกรธมาก ชินเหยียนจิ้ง เจ้ากล้าดียังไง ไสหัวไปซะ ข้าจะจับและทำโทษไอ้กะลากินี เพราะกล้าเข้ามายุ่งในเผ่าฟู่ถูของข้า ที่ผ่านมาข้าอดทนอดกลั้นเพื่อปกป้องเฉินเอ๋อ ตอนนี้พวกท่านท้าทายจุดเดือดข้าครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วข้าจะยอมให้แตะต้องลูกชายต่อหน้าข้าได้ยังไง ตอนนี้ตัวนางไม่มีรูปลักษณ์ของความอบอุ่น ท่าทีถูกแทนที่ด้วยความเยือกเย็น ทำให้หลายคนในเผ่ารู้สึกหวาดกลัว เนื่องจากพวกเขาไม่เคยเห็นนางเกี่ยวกาดได้ขนาดนี้ ต่อหน้าผู้อาวุโสใหญ่ เห็นได้ชัดว่าแม้แต่ผู้หญิงอ่อนโยน ก็ยังกลายเป็นเสือร้ายเพื่อปกป้องลูกได้ ชิงเหยียนจิง ฟูทูเฉียนก็ตะเบงเสียงออกมา เขาไม่คิดมาก่อนว่าวันนี้ชิงเหยียนจิงจะไม่ยอมแพ้ นางไม่แม้กระทั่งไว้หน้าเขา ในเมื่อเจ้ายืนการจะลั้นต่อ ข้าจะจับเจ้าทั้งแม่ทั้งลูกไปด้วยกันเลย ในฐานะผู้มีอำนาจที่สุดในเผ่าฟู่ถู เขาถือว่ากฎเผ่าเปรียบดังกฎสวรรค์ ทว่าการกระทำชิงเหยียนจิงกลับไม่สนใจกฎเกณฑ์ และเขาจะทนได้ยังไง รัศมีก็ระเบิดจากล่างกลายเป็นกงล้อสีดำขาวแผ่ซ่านด้วยพลังอำนาจที่น่ากลัวในขณะนี้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนคันเซิงได้ปลดปล่อยพลังโดยไม่ลังรอแล้ว แรงกดดันจากความโกรธของเขาห่อคุ้มสวรรค์และโลก ทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนบางคนรู้สึกหนังหัวชาประหนึ่งภูเขาถูกกดทับจนร่างพวกเขาหนักอึ้งฮึข้าก็อดทนกับเรื่องนี้มามากพอแล้ว วันนี้ข้าขอคำชี้แนะจากผู้อาวุโสใหญ่เป็นการส่วนตัวหน่อย ชิงเหยียนจิ้งไม่ได้ถอยจากความโกรธเกรี้ยวของฟู่ทูเฉียนแต่กลับก้าวต่อไป นางก้าวเท้าออกจากขอบเขตของค่ายกลพิทักษ์ทันที นางไม่คิดจะยืมพลังจากค่ายกลพิทักษ์ในขณะที่นางก้าวออกมามิติก็มืดมนสัญลักษณ์หลินยิ่งจำนวนมากกลายเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า ผู้ถูเฉียนก็กระทืบเท้ากงล้อสีดำขาวที่อยู่ใต้เท้าก็หดลง แม้จะมีขนาดเล็ก แต่สีที่ควบแน่นก็น่ากลัวอย่างยิ่ง มากจนแม้กระทั่งแสงน้อยนิดยังสามารถทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนธรรมดารู้สึกหวาดกลัวได้ เขาโบกมือกงล้อสีดำขาวก็พุ่งออกไปเมื่อหมุนไปรอยแตกก็ปรากฏขึ้นในมิติ ความคมชัดเป็นสิ่งที่แม้แต่มังกรก็ไม่กล้าจะเผยหน้า ชิงเหยียนจิ้งเองก็วาดตาประทับขึ้นสัญลักษณ์หลินยิ่งบินไปบินมาในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ กลายเป็นค่ายกลนับพันระหว่างสวรรค์และโลกเมื่อกงล้อสีดำขาวเข้าสู่ค่ายกลก็ฉีกทุกอย่างออกถึงกระนั้นเมื่อพุ่งผ่านค่ายกลนับพันพลังก็หมดลงด้วยความรวดเร็ว แม้การเผชิญหน้าของพวกเขาจะดูน่าตื่นตาแต่ความผันผวนที่คลุมเครือซึ่งเล็ดลอดออกมาทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนหลายคนสั่นสะท้าน หากการด่วนนี้เกิดขึ้นโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างทั้งสองอาจทำลายมิติฟู่ถูทั้งหมดก็เป็นได้ ต้องขอบคุณผู้อาวุโสใหญ่ที่ช่วยข้าให้บรรลุริงเจิ้นต้าจงซื่อขั้นเซิง วันนี้ข้าจะขอให้ผู้อาวุโสใหญ่เป็นคนทดสอบพลังของค่ายกลระดับจงซือขั้นเซิงของข้าซะหน่อยชิงเหยียนจิ้งนั้นพูดขึ้นอึดใจต่อมาสัญลักษณ์หลินยิ่งจำนวนมากก็หลอมรวมในมิติ ค่ายกลเริ่มกระจายออกไป ห่อคุ้มทั้งสวรรค์และโลกเอาไว้ แม้ว่าค่ายกลจะมีขอบเขตกว้างแต่ก็ห่อคุ้มฟู่ทูเชียนไว้ แม้ว่าส่วนที่เหลือจะอยู่ภายในขอบเขต แต่พวกเขาก็เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งภายในค่ายกลค่ายกลขนาดใหญ่ดูเหมือนเป็นโลกขนาดมหึมาไม่มีใครสามารถหลบหนีได้เว้นแต่ค่ายกลจะแตกสลาย ทุกคนเองก็มองไปยังค่ายกลนั้นเป็นเรื่องยากจะได้เห็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงออกโลงส่วนหลิงเจิ้นต้าจงซื่อขั้นเซิงก็หาดูได้ยากยิ่งวันนี้การเดินทางของพวกเขาไม่สูญเปล่าที่จะได้เห็นยอดยุทธสองคนประลองกัน ฟู่ถูเฉียนยืนอยู่ในค่ายกล มีท่าทีเคร่งขรึม กระทั่งคนอย่างเขายังไม่กล้าดูถูกค่ายกลระดับต้าจงซือขั้นเซิงขณะดวงตาฟู่ถูเฉียนตั้งมั่นรัศมีก็ระเบิดจากภายในของโรคค่ายกล ดวงอาทิตย์เก้าดวงก็ก่อตัวขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีอีกาทองคำโบราณเก้าตัวอยู่ในดวงอาทิตย์นั้น พวกมันเปล่งเสียงร้องและพ่นไฟออกจากปาก ทำให้อุณหภูมิในโลกค่ายกล สามารถละลายได้ และความร้อนนี้สามารถทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงละลายได้ทีเดียว ทันใดนั้นเสียงร้องก็ดังขึ้นจากดวงอาทิตย์ทั้งเก้าดวง เกลียวไฟนั้นพุ่งผ่านเข้าหาฟู่ทูเฉียนท่าทางฟู่ทูเฉียนเปลี่ยนไปก่อนที่จะประสานมือเข้าด้วยกัน รัศมีสีดำขาวแผ่กระจายจากแขนเสื้อกลายเป็นมังกรดำและมังกรขาวขณะที่ปลดปล่อยลำแสงที่แตกต่างกันพุ่งใส่เปลวเพลิงขณะที่ปะทะกันโรคคายกลก็เริ่มสั่นสะเทือนความผันผวนของการทำลายล้างปรากฏ มากเสียจนผู้ชมที่อยู่ภายนอกยังรู้สึกถึงอุณหภูมิที่กระแทกเข้าสู่ร่างกายทำให้รู้สึกถึงความเจ็บปวด ยากจะจินตนาการว่าภายในค่ายกลจะน่ากลัวเพียงใด ชิงเหยียนจิ้งยืนอยู่บนท้องฟ้าเสื้อคลุมก็พลิ้วไหว ขณะมองมังกรสองตัวที่ฟู่ทูเฉียนสร้างขึ้น โรคกันเก้าตะวัน อีกาทองคำทั้งเก้าเปล่งเสียงและพุ่งออกไปรอบตัวฟู่ทูเฉียนขณะเปลวไฟในดวงอาทิตย์ทั้งเก้าค่อยๆหายไปแทนที่ได้หม้อกันสีทองขนาดยักษ์พร้อมกับเพลิงเกี้ยวกาดหม้อกันก็ขังฟู่ทูเฉียนเอาไว้ เพลิงสีทองรวมตัวกันในหม้อกันอุณหภูมิสูงในโลกกลับค่อยๆลดลงราวกับว่าหดตัวไปทั้งหมดเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้แม้แต่ฟู่ทูเฉียนยังมีสีหน้ารุนแรงปลายสุดของเพลิงสีทองหายไปถูกแทนที่ด้วยลาวาสีทองเก้าหยด แม้พวกมันจะดูไม่เป็นอันตรายแต่ฟู่ทูเฉียนรู้ว่าหากหยดลาวาเก้าหยดลงไปบนพิภพเขตล่างโลกใบนั้นจะไหม้เป็นเถ้าถ่านไปชิงเหยียนจิ้งชี้นิ้วลาวาเก้าหยดก็พุ่งไปยังฟู่ทูเฉียนขณะฟู่ทูเฉียนถอยกลับไปมังกรดำและขาวไขว้สลับกันอึดใจเสียงก็ดังขึ้น ถ้ำพุทธ รัศมีสีดำขาวไหลเวียนก่อร่างเป็นหลุมดำขนาดยักษ์เมื่อลาวาเก้าหยดพุ่งเข้าไปในถ้ำ ท่าทางของฟู่ทูเฉียนก็เปลี่ยนไปนั่นเป็นเพราะหลุมดำเริ่มสั่นก่อนจะระเบิดระเบิดสีทองขนาดใหญ่ราวกับดอกเห็ดพวยพุ่ง คลื่นกระแทกสีทองก็กวาดออกมา นำพาความพินาศมาสู่โลก ค่ายกลก็สั่นพร้อมกับใบหน้าผู้ชมเริ่มซีด หลังจากดูการปะทะนี้ พวกเขารู้สึกว่าหนังหัวชาไปหมด ถ้าค่ายกลแตกเป็นเสียงและคลื่นกระแทกกระจายออกไป คนส่วนใหญ่ก็จะสลายกลายเป็นเถ้าถ่านณที่แห่งนี้ แต่โชคดีเมื่อคลื่นกระแทกมาถึงขอบโลกค่ายกลก็สลายไป ทุกคนหันไปมอง เห็นเขาของฟู่ทูเฉียนถูกไหม ไม่เพียงแต่แค่นั้น เลือดเนื้อเขายังไม่เกรียมเป็นหย่อมๆ ภาพนี้ทำให้ทุกคนตกใจ ต้องรู้ว่าร่างกายจอมยุคขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงแข็งแกร่งและน่ากลัว แต่ถึงแบบนั้น ฟู่ทูเฉียนก็ถูกทำให้อยู่ในสภาพน่าสังเวช ค่ายกลระดับจงซือขั้นเซิงน่ากลัวจริงๆ หลายคนอุทาน เบื้องหน้าค่ายกลระดับนี้ ใครก็ตามที่อยู่ต่ำกว่าขั้นเซิงและตกอยู่ในค่ายกลก็รอความตายได้เลย ภายใต้ความสนใจทุกคน ใบหน้าฟู่ทูเฉียนก็น่ากลัวขึ้น ชิงเหยียนจิงคิดจะดื้อแบบนี้จริงๆหรือ นางบอกว่าพวกท่านรังแกลูกชายข้า ใจข้าปล่อยผ่านไปได้ยังไง ใบหน้าฟู่ทูเฉียนก็เขียวคำและพูดว่าดีดีในเมื่อเจ้าตั้งใจจะดื้อด้าน ก็อย่าโทษข้าแล้วกัน เขาค่อยๆหายใจ เสียงก็ดังทั่วมิติฟู่ถู ขออัญเชิญเจดีย์บรรพบุรุษออกมา โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วเด้อ